ข้าเป็นพ่อมดที่มักผู้ชาย เจ้าจัดให้ข้าได้บ่จักสองดอก
ฮะ อิหยังก็ครับท่านพ่อมด
เลขท้าย2ตัวประจำวันที่1ตุลาคมพุทธศักราช2563เลขที่ออก
48 48
8 4
โอ้
ฟัง
ย
อีกครั้ง
แล้วไง หมดแล้วไอ้48ก็มา8นี่แม่งจ้าซื้อเหมือนเยี่ยมเหมือนตังแล้ว
ไอ้ไข่ ให้หยัง เป็นหยังนี่
พลอยจำเลขงวดก่อนเดี๋ยวบอที่มันออก45ที่ไอซื้อแค่ร้อยเดียวไหม
จำได้เป็นหยัง
ไอสิบอกว่าที่เลขมันถือกอะ ไอตีเลขมาจากตอนที่พลอยไปเข้าห้องน้ำ ไอได้ยินเสียงพลอยเหี่ยว ดัง แล้วพลอยก็ห้องว่า ไอก็เลยซื้อ45แต่เสียดายไอซื้อแค่ร้อยเดียว
แล้วจังใดล่ะ
แต่ว่างวดนี้ ไอ้ก็ไปจอบฟังพลอยของนางเพื่อเก่าละ ไอ้ได้ยินเสียงพลอยเหี่ยวดัง แล้วก็ตดดังแป๊ด ไอ้ก็เลยซื้อ48คิดว่างวดนี้เขาสิถือต้องได้เป็นมหาเศรษฐีแท้ๆไอ้ก็เลยเอา ทีเฮียนทีไฮทีนะไปขายเบิดเลย ไอ้คิดว่ามันจะออก48แต่มันออก84เอาเบิดสุบาทสุสตางค์เลย เป็นยอดพ้อยคนเดียว ยอดพ้อยคนเดียวเลย เป็นอย่างพ้อยคือมาตดก้อนเดียวเป็นเหี่ยวก้อนตดได้ยัง
โอ้ยตัวแห้งสวยมากลัวผีบ้ามึงนี่คือตัวเนาะ ไปเลยเด้อมึงสิไปใส่มึงก็ไปเลย
ว้าย ว้ายขอโทษ
ไปตายใส่ก็ไป
เป็นอย่างพ้อยคือมาตดกันเป็นอย่างพ้อยคือเหี่ยวกันเป็นอย่างคือมาตดกันเนี่ย อยากอยู่แล้ว อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ตายไปให้มันเร็ว
เสียไห้เสียหน้า เสียเมียย้อนหวย ถึงกับสิแขวนข้อตายเลยบ่บักหลา อย่าคิดสั่นหลาย ข้าซอยเจ้าได้เด้อ
ลุงเป็นผู้ใด เรา หูเรื่องชีวิตผมได้ไงครับ
ข้าเป็นพ่อมด หูสุเรืองเสกได้สุอย่าง <laughs>
ถ้าสั้น ถ้าเจ้าว่าจะเป็นพ่อมด เจ้าเสียแค่เงินเดี๋ยวข่อยเสียไปแล้วก็เมียที่หนีข่อยไปกลับมาได้บ่
ได้เลย โอ้ เพียง <laughs> ตอนนี้ เงินที่เจ้าเสียไป กับเมียของเจ้า กลับมาถ่าเจ้าอยู่ที่บ้านตัวเราละบักลา
รีบครับ ขอบคุณครับท่านพ่อมด ขอบคุณหลายๆครับ ท่านเสียให้ผมเห็นจังไดให้ผมตอบแทนอย่างผมยอมสุยังครับ
ข้าเป็นพ่อมดที่มักผู้ชาย เจ้าจัดให้ข้าได้บ่จักสองดอก
ฮะ อิหยังก็ครับท่านพ่อมด
เจ้าบอกว่าติดต่อแทนข้าทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าเจ้าขึ้นคำ สิ่งที่ข้าเสกให้เจ้า มันสิอันตรธานหายไปเบิดนะเว้ย <laughs>
ก็ได้ครับท่านพ่อมด
บักลา ปีนี้ตัวอายุเท่าไหร่แล้ววะ
30 กว่าปีแล้วครับท่าน
อายุก็บ่แม่นหน่อยๆแล้ว ยังสิเชื่อเรื่องพ่อมดอีกอยู่บ่ โคตรโง่เลย สมควรแล้วล่ะ ที่เสียทั้งเงิน เสียทั้งเมียและก็เสียทั้งดาก
มันความมด มึงหล่อลอยด่ากูติ มาจิอ้าว
กรีนแมนของขวัญจากฟ้า คือสวนไร่นาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่ายกรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงามกรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค